ทริคฝึกก้าวขาแก้ปัญหาเท้าตะแคง สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ReBRAIN เราก็จะมาสอนทริคหรือว่าเคล็ดลับการฝึกนะครับ อย่างง่ายๆเลยที่เอาไปใช้กันได้ทุกคนสำหรับคนไข้หรือว่าคนที่มีปัญหาเดินและเท้าบิดเท้าพลิกเท้าตะแคง ลักษณะการเดินที่เท้าบิดเท้าพลิกเท้าตะแคงเป็นแบบนี้นะครับ จังหวะการยกขาก้าวและเท้ามันบิดเข้าด้านในลักษณะแบบนี้เรียกว่าเท้าบิดเท้าพลิกเท้าตะแคง การฝึกหรือการทำกายภาพบำบัดตามลำดับหรือออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อเนี่ยยังจำเป็นต้องทำอยู่ แต่แค่เอาทริคนี้ไปประกอบกับการฝึกประกอบกับการเดิน จะทำให้การฝึกง่ายขึ้นแล้วคนไข้ดีขึ้นเร็ว ทริคง่ายๆวันนี้เอามาฝากกันมีสองทริคด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคือออกแรงให้เบาลงนะครับ หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าพยายามที่จะยกขาขึ้นให้สูงให้ยกพ้นพื้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องออกแรงเยอะๆพอเวลาเราพยายามออกแรงให้เยอะเนี่ยครับเท้าเนี่ยก็จะออกแรงเยอะเหมือนกันกล้ามเนื้อในฝ่าเท้าก็เลยดึงให้เท้าเกิดการพลิกเกิดการบิดตะแคงมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกตัวเองให้ออกแรงให้เบาลงออกแรงแค่ให้ยกขาพ้นพื้นแค่นี้ก็จะทำให้เท้าพลิกหรือว่าบิดตะแคงน้อยลงได้นั่นเอง ทริคข้อที่สองนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่ออกแรงน้อยไม่ได้หรือว่าฝึกยากมากเลยสอนวิธีการขั้นต้นสำหรับคนไข้ที่เพิ่งฝึกใหม่ให้เดินลากเท้าก่อนในช่วงแรกการเดินลากเท้าเนี่ยก็คือเวลาเราเดินใช่ไหมครับให้เอาปลายเท้าเนี่ยยังคงสัมผัสพื้นแล้วก็สไลด์เท้าไปกับพื้นในช่วงต้นของการฝึก ถ้าเกิดฝึกเดินแบบนี้ครับจะทำให้เราออกแรงได้น้อยลงไปเองแล้วก็ออกแรงได้อย่างพอดีนะครับพอเริ่มออกแรงได้พอดีเก่งขึ้นค่อยยกเท้าลอยจากพื้นนิดหน่อยนิดหน่อยโดยที่ไม่ต้องยกเท้าลอยให้สูงจนเกินไป สองทริคนี้นะครับใช้ร่วมกับการฝึกได้ใช้ขณะตอนเดินได้อยากให้นำไปใช้บ่อยๆถ้าใช้บ่อยๆแล้วรับรองว่าเท้าบิดตะแคงน้อยลงได้แน่นอนครับพี่ๆคนไหนลองไปนำไปใช้กันแล้วดียังไงกลับมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือว่ามีปัญหาการใช้งานการฝึกมาสอบถามแล้วมาคุยกับผมได้นะครับทุกวันพุธ สิบเอ็ดโมงครึ่งที่เพจ ReBRAIN กายภาพบำบัดสำหรับวันนี้ ReBRAIN ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะเราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้านะคะใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะหรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ